เหี้ยภาพหลอนอะ
<laughs> กู มึงรู้ไหมเมื่อกี้เฮ้ย เมื่อกี้คือ
เฮ้ยโยเจอแล้ว
กูยังไม่ทันเปิดคลิปเลยกูกำลังจะพูดเปิดคลิปใช่ไหม <laughs>
ฮะ
แล้วมึงตะโกนว่าให้ภาพหลอน
เอา
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับในแบบ Apeirophobia ภาค2นะเพราะภาคแรกเราเล่นกันไปจบแล้ว
เกมผี Roblox Apeirophobia ภาค2
แต่ว่า เมื่อกี้อัดคลิปไม่
เกม Backroom เฮ้ยเฮียนี่โปรเปล่าเนี่ย เฮ้ย
<laughs>
เฮียมันบินไปแล้วไอ้เฮีย
เมื่อกี้กูนึกว่าผี
เฮีย
กูนึกว่าผี
เอ้ามันหยุด
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนไอโยลองทำดิสปินแล้วไปไต่ตรงไอ้บาร์ข้างๆอ่ะว่ามันเป็นเทคนิคเว้ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเชี่ยโยดู
ได้เหรอ ได้เหรอ
เออเออ เชี่ยมึงรู้ดี
เออ เราก็เปิดคลิปกันเป็นทางการมากเลย
เออก็สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YGeeZ Gamer TV
นั่นบทกูนั่นบทกู
นี่หรือเฮียไม่รู้ เฮ้ยเชี่ยเปิดมาอยู่ข้างหลังเลย โย
โอเคกูวิ่งก่อน
อยู่ไหน
กูวิ่งก่อน
แล้วด่านจำได้ว่าด่านเนี้ยมันคลั่งจัดด้วย
เดี๋ยวแม่งโอ้ยไอ้จับ
ฮะ
มันดักกู เราจะเอาเพกันมันกัน
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งไม่วิ่งอ่ะ
โยรู้โคลนไป
แม่งเดินทะลุไม่ได้นี่หว่าแม่งอ้วน
ไอโย
ไม่
ฟ้องเพลงนี้มาแล้วเอลานบอดอะเอลานบอดเอลานบอดเอลานบอด
เฮ้ยแม่งทะลุมาได้ไอ้จับ What the fuck
ทะลุกำแพงอะ
ไม่ใช่ทะลุแม่งทะลุช่องแคบมาได้
อืม รอดไหม
จุกอยู่จุกอยู่
เฮ้ยเฮียกูเห็นมาแล้วเฮ้ยเฮีย เฮ้ยภาพหลอนด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวจุกแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วตอนแรกอ่ะ
โอเคหยุดละ
ตอนแรกแม่งค่อยๆวิ่งแบบเหมือนตัวอ้วนอ่ะแล้วพอทีหลังอ่ะเหมือนลืมตัวว่าตัวเองอ้วนอ่ะวิ่งอย่างไวอ่ะ
เอ้า
โหแล้วตอนนั้นกูก็ไปเดินเล่น
ลืมตัวตัวเองอ้วนเด้อ
<laughs>
อยู่ไหนวะประตูเปิดอย่างเนี้ยกูว่ากูหมุนไปหลายอันแล้วนะ
มันจ้องเล่น มันอ้าวประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
อ้าวเข้าไปเลย เอาละครับนี่คือ เลเวลที่หนึ่งวะอันนี้คือเลเวลหนึ่งใน เอ้ยเฮียมันตามกูแล้วโยเร็วรีบเข้า
กูเข้ามาฮะเลเวลหนึ่งอะไร
อันนี้คือเลเวลหนึ่งใน The Apeirophobia หรือว่า Roblox Backroom
เลเวลสองแล้วดิเพราะว่าเมื่อกี้ด่านแรกเราอยู่ใน
ใช่ปะ
Backroom ไปแล้วอะ
ไม่
เอาหมายถึงความยากอะนะ
ไอเลเวลศูนย์นะมันคือสีเหลืองเลยไอห้องเหลืองๆอันนี้ก็เลเวลหนึ่งเนี่ยเรากำลังจะไปเลเวลสองกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้เลเวลหนึ่ง อะไรเนี่ยครับซี
เลเวลไหนวะกูลืมแล้ว
อ๋ออันนี้ที่ให้วิ่งไปแล้วก็โดดลงวะ
อ้าว ใช่เหรอไม่รู้จำไม่ได้ละ
ไม่รู้
นั่นแหละจำไม่ได้ก็เล่นใหม่สนุกดีชอบมาก
เฮ้ยเดี๋ยว
แบบผี Roblox
กูจำได้ทางนี้กูจำได้ต้องขึ้นบันได
ขออนุญาตสำรวจก่อน มีกระต่ายด้วยน่ารักจัด
มีเก้าอี้ด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้องเขาไม่หลับไม่นอนกันเหรอวะเวลาเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ยรู้สึกว่าทางเหมือนไม่เหมือนเดิมนะ
กูตกใจเพื่อนใน
อะ
cameraman อะ
รู้สึกว่าหลายอย่างไม่เหมือนเดิม
จริงๆแม่งมีอะไรไม่รู้เพิ่มมาด้วยกูไม่อยากเดินนำหน้าแล้ววะ
มึงสามารถลีนกด QE ลีนได้ด้วยนะเว้ยลีนซ้ายลีนขวา
ชึบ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 
เราต้องหยุดนิ่งก่อนถึงจะลีนได้
เราต้องไปไหนเนี่ยเราต้องโดดลงใช่ไหม
หรือจะต้องโดดลงวะ
เฮ้ยกูโดดข้ามไม่ถึง
ไม่มันไม่ได้ข้ามมันต้องโดดลงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไง cutscene
God damn it ไม่ให้
What's going on เกิดอะไรขึ้น
ไม่ให้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้บอร์ดปะเนี่ย
มึน ทำไมเป็นทางตรงยาววะโย
ไอ้จ๊าบกูว่าคุ้นๆเนาะไอ้บอร์ดอะ ไอ้บอร์ด
ทำไมเป็นทางตรงยาววะ
จริงด้วย
เออทำไมกูวิ่งได้ไม่เหนื่อยวะ
จริงด้วยไอ้บอร์ดสี่ขา
อ๋อกูคิดไปเองเอ้ยเอ๊ะต้องหยุดต้องหยุดปะ ต้องเปิดล็อกเกอร์หาปะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่นิ่งอยู่นิ่งอย่าทำเสียง
หันหน้าได้ใช่ปะ
หันหน้าได้หันหน้าได้เอ้าเข้ามาเรียบร้อย
ผิวปากหาไม่เพื่อ
<laughs> เรียบร้อยผิวปาก
เอ้ยกดย่อเดินก็ไม่เป็นไรปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรย่อเดินได้
<laughs> เฮ้ย
ไอโยได้ปะวะ
มัน <laughs> เมื่อกี้ผิวปากทำไมวะ
Bruh
เฮ้ยเจอกูเจอกุญแจแล้วอันหนึ่ง
เฮีย cameraman โคตรนะ เจอยัง
เจออันหนึ่ง
มันใช้กี่อัน
อุ้ยตกใจ ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนเนี้ย ไอ้ cameraman น่าจะตายไปแล้วแม่ง spectate กูอยู่ <laughs> แม่งตายจริงนอนตายเลย เดี๋ยว อ๋อกูปลดล็อกได้นี่ว่าเพราะกูมีกุญแจหนึ่ง
ใช้กี่อันใช้กี่อันกูเจออีกอันหนึ่ง
ใช้ สามอันก็คือตอนนี้ถ้ามึงเจออันหนึ่งแล้วกูเจออันหนึ่งก็ต้องหาอีกอัน
เสร็จแล้วอีกอันเสร็จแล้วโอ้ย
มึงคิดว่ามันจะได้ยินปะไอ้จ้ามันเดินมา มันไม่เดินไปแล้ว
อันนี้หาอะไรวะเอออันนี้ต้องกดปุ่มให้ครบปะ เจอแล้วปุ่มหนึ่ง
มันจะตามมาปะ
หาไปเรื่อยๆกูเลาะซ้าย
ซ้ายไงนี่มันก็ต้องซ้ายกูดิ
ไหม มึงเออนั่นแหละไปทางนั้นเรื่อยๆกูมาทางนี้
ไอ้เจอปุ่มละ กูสปินได้ใช่ไหมตอนอยู่ข้างในมันจะไม่เข้ามาในห้องใช่ไหม
ไม่กูว่าไม่น่า เหี้ยเอ้ย ถ้ามันมาก็แค่กดย่อมันก็รอดแล้วโง่ไอ้เหี้ยเกม Roblox อะไรมากไม่น่ากลัวหรอก
<laughs> เหมือนเล่นใหม่เลยวะ
เออ รู้สึกมันแตกต่างจากเดิมนะ
มันดูกว้างแล้วก็มันดูกว้างแล้วก็ของเยอะกว่าเดิมอ่ะ
บ้าเลยกูคิดไปเอง อืม
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก อุ้ยตรงนี้กูไปมา
เฮ้ยเหี้ยมันเดินมาหากูเฮ้ยกูตาย
โอ้ กูได้ยินเสียงชัดแจ๋ว
You are dead
กูได้ยินเสียงมึงตายชัดแจ๋ว ถ้ากูจำไม่ผิดมันต้องไปตรงประตูตรงก่อนหน้าทางขวาที่มันเป็นไฟสีเขียวๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้จ๊าบล่อมันให้หน่อย ล่อมันไปหน่อยมันอยู่ข้างๆกู
นี่กูเนี่ยไกลเกิน
แม่งรู้มากแม่งจะไปทางที่กูไป ล่อไปล่อไปมึงวิ่งเลยจ้าบมึงวิ่งมึงวิ่งกูจะได้วิ่งแล้วมันจะได้เลือกคนใกล้ว่ะ speed แล้วกู free running นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
จ้ามึงเข้ามาปะ
ไหนกูไม่ได้เข้า
งั้นมึงต้องวิ่ง
กูรอให้มึงอยู่นี่ไง
งั้นมึงต้องวิ่งมา
แป๊บนึงแป๊บนึงมันไปแล้วมันไปแล้ว อยู่ไหน
ตอนแรกที่เข้า เลเวลนี้มาทางขวามันจะมีประตูอยู่ กู กู
อ่า
กูได้
อ่า
กูได้ยินเสียงมึงตาย เสียงมึงตายบนหัว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไปเทรดแล้วกันไหนก็จบแล้ว